เป็นของอาศัยเป็นปัจจัยเครื่องอาศัย ต้องให้เข้าใจว่ามันเป็นเพียงเครื่องอาศัย ถ้าไม่เข้าใจถ้าไป หลงยึดหลง เกาะเอาว่าเป็นเราเป็นของของเรา มันก็จะ ห่วงจะติดจะเป็นทุกข์เพราะความห่วงความติด ถ้ารู้เป็นเพียงของอาศัยก็อาศัยกันไปชั่ว ที่อาศัยกันได้ เมื่อหมดภาระกันแล้วก็ไปคนละทาง <laughs> นี่เดี๋ยวให้ใจเข้าใจในธรรมะ ธรรมะคือสภาพที่ทรงไว้ซึ่งความเป็นจริง มี อนิจจธรรม ทุกขธรรมอนัตตธรรม เรียกว่าอนิจจังทุกขังอนัตตา ให้เข้าใจความจริงทุกสิ่งทุกอย่างเป็นสิ่งที่ ไม่เที่ยงแท้แน่นอนเปลี่ยนแปลงแปรปรวนกันอยู่ตลอดทุกขณะ จะให้คงเส้นคงวาอยู่เป็นไปไม่ได้ ทุกขังเพราะมัน ทนอยู่เป็นปกติไม่ได้นั่นแหละจึงว่าทุกข์ อนัตตาสุดท้ายก็ไม่มีอะไรเป็น เราเป็นของของเรา ไม่มีอะไรเป็นตัวเป็นตนเป็นสัตว์บุคคลเราเขา เข้าใจธรรมะอย่างนี้ เป็นสักเพียงสิ่งอาศัยที่อาศัยกันได้ ชั่วขณะ เหมือนข้าวน้ำโภชนาอาหารเนี่ยอาศัยกันได้เวลา ธาตุมันรับกัน แต่เวลาเจ็บป่วยมาแล้วไม่เอาเลยบัด <laughs> ของเคยอร่อยอร่อยของเคย ชอบ เบื่อกันแล้วบัด เป็นอย่างนั้น เพราะฉะนั้น <coughs> มีอะไรอะไรทุกอย่างมีปัจจัยสี่ เครื่องอาศัย ข้าวน้ำโภชนะอาหาร ผ้านุ่งผ้าห่มที่อยู่ที่อาศัยมี ยารักษาโรค <coughs> แต่ก็ต้องให้มีธรรมะ ในใจด้วย ท่านจึงว่าให้กำหนดรู้ให้กำหนดรู้ ให้มันพิจารณาบ่อยๆ พิจารณาเนืองๆ พิจารณาอนิจจังทุกขังอนัตตา พระพุทธเจ้าจึงสอนพระโมคคัลลาช เธอจงมองโลกเป็นของว่าง ไม่มีตัวตนไม่มีอะไรเป็นอะไรทั้งนั้น นี่คือให้เข้าใจในธรรมะ ถ้าเข้าใจธรรมะแล้วก็ ใจมันก็จะไม่ ฟุ้งซ่านวุ่นวาย <coughs> จึงว่าเอาธรรมเป็นที่พึ่งเอาธรรมเป็น ที่อาศัยพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์ เป็นที่พึ่ง ที่อาศัยเป็นสรณะ พุทโธรู้พึ่งผู้รู้ พึ่งจิตพึ่งใจ มีจิตมีใจผู้รู้ แล้วก็พึ่งธรรมคำสอนของพระพุทธเจ้า พระพุทธเจ้าเป็นผู้สอนธรรมมะประกาศสัจธรรม ประกาศอนิจจังทุกขังอนัตตา พระสงฆ์ เป็นที่พึ่งพระสงฆ์ก็คือ ผู้ประพฤติปฏิบัติตาม ก็ให้ตัวของเราล่ะประพฤติปฏิบัติตามพระพุทธเจ้า พิจารณาตามให้รู้ตามเห็นตาม <coughs> สร้างธรรมะ ปฏิบัติธรรมะ ธรรมนำไปสู่ความ สิ้นทุกข์หมดทุกข์ได้แก่มรรคแปด ข้อปฏิบัติสัมมาทิฏฐิปัญญาเห็นชอบนี่แหละเห็นอนิจจังทุกขังอนัตตา ตามเป็นจริงนี่แหละ สัมมาสังกัปปะดำริชอบ ส่วนปัญญา ท่านเรียกว่าสิกขาสาม ส่วนจิต สัมมา วายามะ สัมมาสติ สัมมาสมาธิ ส่วนของจิต ความรู้รู้เนี่ย ส่วนปัญญา มีสองส่วนของกายวาจา สัมมากัมมันโตสัมมาสีโว สัมมาวาจาสามอย่าง <coughs> นี่ปฏิบัติตามธรรม ก็จะรู้ความจริง จะรู้ความจริงจิตใจก็จะปล่อยจะวาง จะถึงที่สุดแห่งทุกข์ได้ ท่านว่ามรรคแปดเดินตามหนทางมรรคแปด นะ รับพร